คุณรังสิมันต์โรมครับแห่งพรรค ส้มนะครับเขาบอกว่า ถ้าหากพรรคภูมิใจไทยนะครับบิดเบี้ยวในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญตีความออกมาประหลาดๆนะครับว่า ให้มีการทำประชามติได้3ครั้ง นะครับแต่ไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกสสร นะครับก็คือเขาเรียกว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนั่นแหละ นะครับ คือมันจะเป็นไปได้ไงวะมึงจะร่างรัฐธรรมนูญแบบ ฉบับประชาชน แต่ไม่ให้ประชาชนมีส่วนในการเลือกสสรเข้ามาคือจะไม่มีภาคประชาชนที่ประชาชนเป็นคนเลือกมา เอ๊ะแล้วมันจะเป็น รัฐธรรมนูญของประชาชนได้ยังไงนะครับ คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดหากบิดเบี้ยวเนี่ย บิดเบี้ยวหรือบิดพลิ้วนะครับจาก MOA ที่คุยกันไว้เนี่ย นะครับก็จะใช้เสียงของเขาที่มีมากกว่าเนี่ยล้มรัฐบาล ผมบอกว่าคุณเอ๋ยพวกคุณมันเด็กน้อยผมบอกแล้ว ผมบอกไว้ตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่ม MOA กันแล้ว นะครับว่า คุณไม่มีทางล้มเขาได้หรอกครับถ้าเขาขึ้นเป็นรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะดูดเสียงเดี๋ยวเนี่ยกระบวนการต่อไปคือจะดูดสสนะครับดูดสสเข้ามาเข้าพรรคเนี่ยอีกเต็มไปหมด นะครับจนเขามีเสียงข้างมาก จนเขามีเสียงข้างมากครับแล้วคุณก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ นะครับแล้วก็4เดือนก็อาจจะไม่ได้ ยุบสภาตามที่คุยกันไว้ด้วย นะครับ ถึงผมจะนะครับบอกว่า นะครับให้พรรคภูมิใจไทยบริหารไปก่อน เราดูไปก่อนแต่ผมแต่อีกใจหนึ่งที่อยู่ในใจผมคือผม มี 70% ถึง 80% เนี่ยที่กังวลว่าเขาจะไม่ทำตาม MOA นะครับ คือคุณเข้าใจคำว่าอ้อยอยู่ในปากช้างแล้วไหม อ้อยมันอยู่ในปากช้างอ่ะนะครับมันไม่มีทางคายออกมาหรอกครับมันก็เคี้ยวเข้าไปแหละครับ คือพวกคุณเนี่ยนะครับ ทำเขาเรียกว่าเล่นการเมืองเหมือนเด็กนะ เด็กที่ไม่มีความรอบคอบอ่ะประมาท นะครับประมาทเอาชาติบ้านเมืองเอาประชาชนเนี่ยนะครับ เป็นตัวประกันคุณเข้าใจไหม นะครับแทนที่คุณจะบอกว่าให้ยุบไปเลยก็จบ นะครับยุบไปเลยเลือกตั้งใหม่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็อะไรก็ว่ากันนะครับ คือมันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่คุณบอกว่าเอาไปบริหารไปก่อน4เดือนคือผมน่ะนะครับที่เขาบอกกันว่าคุณสองพรรคเนี่ยมีดีลอะไรกันเนี่ย นะครับ อันเนี้ยมันก็พอจะ make sense นะจริงไม่จริงไม่มีใครรู้ นะครับแต่มันก็พอจะ make sense ได้นะครับว่าเฮ้ยพวกคุณแม่งมีดีลกัน ถึงให้เขาบริหารถึงยอมให้เขาบริหารกลืนอุดมการณ์ของตัวเองไปหมดนะครับ พรรคประชาชนเนี่ยนะครับระดมเงินเนี่ยนะครับ ระดมเงินจากพี่น้องประชาชนนะครับเป็นค่าใช้จ่ายของพรรคเนี่ยนะครับทุกเดือนเขาบอกว่าทุกเดือนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือคำถามของผมก็คือคุณเนี่ยนะครับ คิดยังไงถึงไปหนุนให้เขาเป็นรัฐบาลตั้งแต่แรก นะครับแต่ถ้าเกิดเขาบริหารดีคุณก็จะได้หน้าด้วยนะ ถ้าเกิดภูมิใจไทยบริหารดีนะไปได้ดีไปได้รอดนะครับพวกคุณก็จะได้หน้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ของพวกคุณ ไม่ใช่ผลพลอยได้ของประชาชนด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือครับ คือ คุณจะทำอะไรเนี่ยนะครับคุณอย่าไปเขาเรียกว่าหาน้ำเขาเรียกว่าไปตุยเอาดาบหน้าไปตุยเอาดาบหน้าแบบเหมือนหาน้ำบ่อหน้า นะครับทำอะไรอะนะครับเป็นนักการเมืองอะทำอะไรมันต้องชัดเจนอะมันต้องแบบ มันต้องชัดเจนแล้วแบบรู้ผลแพ้ชนะ รู้จริงๆอะคนน่ะนะครับเขาจะวัดใจวัดอะไรกันเนี่ยนะครับเขารู้ผลแพ้ชนะตั้งแต่ในกระท่อมแล้ว นะครับคือเขาไม่มาลุ้นเอาดาบหน้าอย่างเงี้ย นะครับ คือเนี่ยผมบอกแล้วแค่เริ่มต้นก็ไม่ดีแล้วครับ เริ่มต้นก็ไม่ดีแล้วนะครับอะไรกันห้ามจะเลือกตั้งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไม่ให้มีการตั้งสสรโดยประชาชนมึงบ้าแล้ว นะครับ ก็รอดูกันนะฮะ คือที่ทุกคนเขาพูดนะเขาเป็นห่วงคุณนะพรรคส้ม นะครับเขาเป็นห่วงคุณ เขากลัวว่าคุณน่ะจะเขาเรียกอะไรมาดีๆแล้วเดี๋ยวก็จะเพลี่ยงพล้ำไปอีกเดี๋ยวก็จะเป็นอย่างพรรคประชาธิปัตย์แต่คุณเข้าใจไหม <laughs> คือที่ประชาชนเขาพูดน่ะหรือนักวิชาการหรือผู้ใหญ่เขาพูดน่ะเขาเป็นห่วงพวกคุณแต่พวกคุณน่ะมันเด็กอ่ะ มันเด็กอ่ะ เด็กที่เพิ่งมามี power มามีอำนาจมาเป็นนักการเมืองด้วย นะครับ คือหลังๆเนี่ยพอคุณเชื่อไหมประชาชนทุกคนอ่ะหลายคนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะหาว่าผมเมารวม คือคนหลายๆคนเนี่ยนะครับที่มองพรรคส้มในเขาเรียกว่าในทางที่ดีเนี่ยนะครับ คือมองแล้วก็เชียร์อยู่เนี่ย ตอนนี้ทุกคนก็หันหลังกลับกันเยอะแล้วนะเพราะว่า พอตั้งแต่คุณเนี่ยไปเชียร์พรรคภูมิใจไทยให้ขึ้นเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ คำพูดที่คุณช่อเนี่ยออกรายการพูดทุกวันทุกวันทุกวันไปรายการโน้นไปรายการนี้ มันไม่มีความหมายเลย และยิ่งหลังๆเนี่ยพอมาพูดเนี่ยพูดเข้าข้างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ผมจะบอกให้นะมันเสียไปหมดเลย คุณช่อพรรณิการ์นี่ก็เสียนะผมจะบอกให้นะ คือตอนนี้ผมเห็นพอพูดอะไรมาเนี่ยมันไม่น่าฟังเลยฟังไม่เข้าหูเลย คือตอนนี้คุณชอบไปออกรายการไหนพอผมนั่งฟังเอ๊ะทำไมมันฟังไม่เข้าหูเลยวะ มันดูแบบมันดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยวะ คือมันดูแบบคือคุณเข้าใจคำว่าเชียร์ยังไงก็ไม่ขึ้นมาก คือตอนนี้สถานการณ์ของพวกคุณคือ เชียร์ยังไงก็ไม่ขึ้นน่ะนึกออกไหม นะครับแต่ว่าผมจะบอกให้ถ้าเกิดจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแล้วไม่มีประชาชนมีส่วนร่วมนะ รัฐธรรมนูญฉบับนั้นถือว่าใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็นะครับถ้าคุณบอกว่าคุณเนี่ยจะ ล้มรัฐบาลถ้าหากรัฐบาลบิดเบี้ยวนะ บิดพลิ้ว MOA ของคุณที่คุณตกลงกันไว้เนี่ย ผมเชื่อว่าคุณทำไม่ได้หรอก นะครับเขาเก่าเกมกับคุณเยอะ นะครับคุณอนุทินคุณเนวินเขาเก่าเกมกับคุณเยอะคุณทักษิณเนี่ยเอาตัวไม่รอดเลยคุณคิดเอาแล้วกันนะ